สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องหนูขาวสุขุทุกคนค่ะ จะพาพี่น้องมาเปิดกระเทียมป่าค่ะ พี่สาวอยู่สวีเดนเพิ่นส่งกระเทียมป่ามาให้กินเนาะพอดีอยู่ประเทศฟินแลนด์ค่ะบ่มีกระเทียมป่ากินค่ะ เฮาถามมาเมืองนำกันค่ะ พี่น้อง ส่งมาทางไกลบ่ฮู้ว่ากระเทียมป่าเฮาจะสดหรือบ่สดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ประเทศฟินแลนด์มีแต่กระเทียมแฝดค่ะ เป็นคู่แฝดเนาะ เฮาจะแกะโอ้ยแกะมันพี่น้อง แกะ พี่สาวพี่นิตยาค่ะพี่น้องคนกันค่ะ แกะตรงไหนละอันดับแรก เน่าบ่เนาะ สิเน่าบ่พี่น้อง ย่านเน่าละลาย นี่ค่ะ กระเทียมป่าเฮา เน่าบ่พี่นิตยาเอ้ย เน่าบ่จ้า ประมาณจักมื้อล่ะ บ่แม่นสิ5-6 มื้อได้ติพี่น้อง นี่ค่ะ ว้าว ได้กินอยู่ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมป่า ได้กินอยู่พี่นิตยา หอมห่วยๆ ครั้งแรกพี่น้องจะได้กินกระเทียมป่าเฮา กินก็จะคล้ายๆกระเทียมเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ห่วยๆเลย กระเทียมป่ามาจากสวีเดน สดๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่นิตยา ถึงแล้วค่ะขอให้พี่นิตยามึงก่อน สดๆเลยค่ะพี่ บ่เหี่ยวค่ะ หอม ได้กินแล้วครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่เฮาจะลองกินกระเทียมป่านะพี่น้องเนาะกระเทียมป่าจากสวีเดนค่ะ สดๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลองกินดอกมือ กระเทียมป่าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง หอม คืออหย่างเนาะ คือผักแป้นคล้ายๆผักแป้นนำค่ะพี่น้อง หอมเอาใส่ถาดเฮา ได้กินแล้วกระเทียมเฮา ยังย่านเหี่ยวอยู่พอดี <coughs> พอดีตั้งแต่ ประมาณ2 ปีที่แล้วค่ะพี่น้อง พี่สาวอีกผู้หนึ่งเนาะเพิ่น อยู่ทางเยอรมันค่ะเพิ่นส่ง กระเทียมป่ามาให้ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้กินดอกค่ะมันเน่าเพราะว่าทางเยอรมันเนาะ แต่ว่าทางสวีเดนผ่านเลยค่ะพี่น้องสดๆเลยค่ะยังสดๆคือเขาอยู่เด้อพี่นิตยาเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งแบ่งปันมาให้น้องกินเนาะ นี่แหละค่ะ สดๆเลย หอม ได้กินแล้วบัดนี้เฮา สะออนแต่ละมื้อบัดนี้เนาะ สิผัด ว่าจะผัดใส่ไอ้หมูยอค่ะพี่น้องว่าจะผัดใส่หมูยอแล้วก็ราดข้าวกินเนาะ พี่นิตยาว่าเพิ่นบอกว่าถ้ามันเหี่ยวค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอา คั้นส้มก็ได้เด้อน้อง Nookao ว่าซั่น แต่ว่าคือสิบ่ได้คั้นหรอกค่ะ Nookao จะ ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บๆกินค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่นิตยากะเพิ่นกะเฮ็ดช่องคือ Nookao นี่แหละค่ะพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดติดตามพี่สาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่งเฮ็ด เพจ Facebook ใหม่ค่ะเพิ่นเพิ่งเฮ็ดช่องเพจใหม่นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องพาพี่น้องมาเปิดกระเทียมป่าค่ะ เดี๋ยว Nookao จะพาพี่น้องมา ผัดนะพี่น้องเนาะผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่หมูยอค่ะพี่น้องนึกว่าเบิดแล้ว โอ้ยอ๋อนึกว่าเบิดแล้วมีสองถุง อันนี้ก็เต็มถาดอาญาเลย ถุงนี้จะเป็นอิหยังล่ะพี่น้อง ถุงนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่าคือกันละมั้ง พี่นิตยาว่าเพิ่นว่ามันจะมีแบบเบี้ยน้อยๆมันนำเดี๋ยว Nookao เอาไปแช่ไว้ประมาณจักมื้อสองมื้อให้เพิ่นซื่นก่อนแล้วก็จั่งเอาไป ฝังปลูกมึงเด้อว่าซั่นนะเพิ่นว่า อันนี้ก็จะเป็น กินบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้องอันนี้ก็แม่นคือกัน โอ้ย น้ำตาสิไหลได้อบัดนี้ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันใดน้อ หาต้นน้อยๆเอาไปปลูก นี่ค่ะ นี่ ตอนแรกนึกว่าแต่มีไอ้ถุงเดียวค่ะพี่น้องบัดใดมีสองถุงค่ะ สดๆเลยค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจแท้บัดนี้ นี่ค่ะ ไปล้างมาวังหนึ่งค่ะพี่น้องจะลองซิมตอนนี้เลยค่ะ กินคือกระเทียมเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง หวาน เอาขันสมน้ำบ่เหรอ กินก็ส้มตำคือ เป็นเนื้อนๆอยู่กินส้มตำคือแซ่บนะพี่น้องกินน้ำส้มตำ ได้กินแล้ว จอกเงิน แซ่บ ขอบคุณพี่นิตยาจ้าที่ส่งกระเทียมป่ามาสู่น้องกินเนาะ น้องขออวยพรให้ช่อง พี่นิตยาปังๆเด้อขอให้มีคนติดตามหลายๆ FC หลายๆเด้อพี่เด้อ ขอบคุณค่ะ
Your target will be in a black limo. He always travels the same 6 blocks to Halston. You have 3 blocks to kill him.